อันนี้ไปดูมุมมองขององค์กรกีฬาระดับโลกมากดีกว่า อย่าง IOC นะครับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะฮะ มองมุมมองนี้อย่างไรเขามีการออกนโยบายมาเมื่อปี 2021 นะเกี่ยวกับเพศสภาพและความหลากหลายของเพศวิถีของกีฬาโอลิมปิกครับ อันนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่อง 2 ประเด็นก็คือ 1 inclusive ก็คือการมีส่วนร่วมนะ gender identity นี่เขาก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องความยุติธรรมด้วย ก็คือ 2 เรื่องนี้มันเหมือนจะเป็นอยู่คนละขั้วกันนะของประเด็นนี้นะเรื่องของ inclusive กับ fairness นะเขาบอกว่า ให้องค์กรกีฬาแต่ละองค์กรเนี่ยไปกำหนดนโยบายในการแก้ปัญหาเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบของนักกีฬากันเอาเองนะฮะก็คือเหมือนว่าให้แต่ละองค์กรเนี่ยไปคิดนโยบายกันเอาเอง เพราะว่าเขาไม่คิดว่ามันมีกฎเดียวจะใช้ได้กับทุกองค์กรนะก็คือให้เสรีว่าสมาคมแต่สมาคมเนี่ยออกกฎมาเองเลยว่ามุมมองของเรื่องนี้จะเอายังไง ซึ่งกลายเป็นข่าวดังมากก็คือองค์กรนี้ครับ World Athletics นะครับหรือกีฬาโลก เขาเพิ่งออกกฎมานะมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2023 ที่ผ่านมานี้เองครับ มีด้วยกัน 4 ข้อนะ ก็คือข้อแรกเนี่ยคือต้องให้การยินยอมก่อนว่าจะมีการตรวจ gender identity ของนักกีฬาครับ ที่สำคัญเลยคือข้อ 2 อันนี้เป็นกฎที่เรียกว่าหลายคนมองว่านี่คือการห้ามไม่ให้สตรีข้ามเพศแข่งเลยนะฮะเพราะว่ามันยากมากที่ทำได้ก็คือ นักกีฬาสตรีข้ามเพศรายนั้นๆเนี่ยต้องยุติการเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก่อนช่วงที่ 2 ของมาตรฐานที่เรียกว่า Tanner Stage คือ Tanner Stage เนี่ยแบ่งการเจริญพันธุ์ของผู้ชายและผู้หญิงไว้ 5 ระดับ 1 ก็คือเริ่มโตนะ5นี่คือแสดงความเป็นเพศของตัวเองอย่างชัดเจนแล้ว คือเขาบอกว่าถ้าจะมีการยุติการเจริญพันธุ์เนี่ย ไม่ว่าจะด้วยยาหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องหยุดตั้งแต่ใน stage 2หรือถ้าเทียบง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านคือ ก่อนอายุ 12 ปีนะถ้าคุณจะแปลงเพศหรือใช้ฮอร์โมนอะไรเนี่ยคุณต้องเริ่มตั้งแต่ตอนอายุ 12 คุณห้ามพัฒนาความเป็นชายหลังจากนั้น อันนี้คือกฎที่เขาออกมา เพราะว่าถ้ามีการพัฒนาความเป็นชายจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยความแตกต่างทางเพศระหว่างสตรีข้ามเพศกับผู้หญิงมันเริ่มเห็นแล้ว อันนี้ถ้าเกิดคุณจะมาแข่งกีฬากีฬาคุณต้องมีการเรียกว่าใช้ฮอร์โมนบำบัดเนี่ยตั้งแต่ก่อนอายุ 12 ปี แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของปริมาณฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วยครับ แต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรเกิน 5 นาโนโมลต่อลิตร นะแต่ตอนนี้เขาลดลงมาให้เหลือแค่ 2.5 เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมีผลต่อการสร้างมวลกล้ามเนื้อ ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและระดับของฮีโมโกลบินในเลือดซึ่งมันมีผลต่อการแข่งขันกีฬาหมดเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติผู้ชายจะมีระดับเทสโทสเตอโรนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 35 แต่ผู้หญิงทั่วไปนะครับเขามีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยอยู่แค่ 2.4 เท่านั้นเองนะดังนั้นเขาเลยกำหนดว่าสตรีข้ามเพศที่จะมาแข่งกับผู้หญิงได้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยไม่ควรเกิน 2.5 นะครับ ตีไปเลยว่า กีฬาโลกเนี่ยต่อไปสตรีข้ามเพศ ห้ามมาแข่งเลยนะฮะอันนี้ยังรวมถึงกลุ่มสตรีจริงๆด้วยนะแต่มีปัญหาเรื่องการพัฒนาระบบอวัยวะเพศหรือเป็นโรค DSD บางคนผู้หญิงบางคนเนี่ยเขามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมากปกติ ทางกีฬาโลกเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องไปทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ย ต่ำกว่า 2.5 เป็นเวลา 24 เดือนก่อนแข่งด้วยนะครับ คือสภาพภายนอกผู้หญิงบางคนดูเหมือนผู้ชายแต่เราเอาแค่นั้นมาบอกว่าเขาไม่ควรแข่งไม่ได้เราต้องไปดูเรื่องวิทยาศาสตร์ก็คือเขาก็เลยเน้นเลยไปที่ปริมาณของเทสโทสเตอโรน
อืม
จากเดิมเนี่ย 5 ตอนนี้ลดลงมาให้เหลือ
อืม
2.5 เพราะงานวิจัยมันบอกว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่เกิน 2.4 ดังนั้นก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นมาตรฐานที่ลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้คือไม่ได้บังคับใช้เฉพาะสตรีข้ามเพศเท่านั้น ผู้หญิงที่มีฮอร์โมนผู้ชายมากเกินไปเขาก็บอกต้องทำให้ได้ด้วยในมาตรฐานนี้อันนี้คือมองเลยว่าบางคนอาจจะมีการใช้ฮอร์โมนหรือว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าคุณต้องไปทำให้ตัวเองอยู่ในเกณฑ์ที่ทาง World Athletics กำหนด ซึ่งทางเซบาสเตียนโคนครับประธานกีฬาโลกเนี่ย ยืนยันว่าการปรับเปลี่ยนนโยบายดังกล่าวเพื่อปกป้องความยุติธรรมในวงการกีฬา โดยตัวเขาเองเนี่ยให้ความสำคัญทั้งเรื่องของการมีส่วนร่วมและความยุติธรรมทั้งคู่เลยทั้ง inclusive และ fairness เขาให้ความสำคัญทั้งคู่แต่ถ้าถามว่าเขาให้ความสำคัญกับสิ่งใดมากกว่ากันนะครับเขายอมรับเขาเลือกความยุติธรรมมาเป็นที่หนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าปีที่ผ่านมา 2022 ก็มีหลายองค์กรกีฬานะครับที่เอาเรื่องของปริมาณเทสโทสเตอโรนเนี่ยมาเป็นตัววัดนะ อย่างเช่น World Aquatics นี่ก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าสตรีข้ามเพศหรือผู้หญิงบางคน มีผู้หญิงบางคนเหมือนกันที่โครโมโซมเป็น XY อันนี้มีนะครับคือต้องบอกก่อนผู้หญิงเนี่ยคือโครโมโซมเขาคือ XX ผู้ชายคือ XY แต่ผู้หญิงบางคนก็โครโมโซมเป็น XY ก็คือรูปร่างหน้าตาเป็นผู้หญิงหมดเลยแต่ไม่มีมดลูกก็มีเหมือนกัน ข้อหนึ่งเนี่ยเขากำหนดคือสตรีข้ามเพศเนี่ยที่จะมาแข่งได้คุณต้องเรียกว่ามีอาการ androgen insensitivity ก็คือไม่มีแอนโดรเจนเลยนะคือฮอร์โมนเพศชายอันเนี้ยคือไม่มีเลยคืออาจจะเป็นโรคอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือห้ามมีการพัฒนาฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก่อน Tanner stage 2เหมือนกันเหมือนที่ทาง World Athletics อันนี้คือใช้มาตรฐานเดียวกันหรือก่อนอายุ12เนี่ยคุณต้องห้ามให้มีการพัฒนาเทสโทสเตอโรนในร่างกาย ก็เหมือนกันเลยนะครับ อีกอันนึงก็คือ UCI หรือสหภาพจักรยานระหว่างประเทศก็กำหนดเทสโทสเตอโรนเอาไว้ที่ 2.5 เหมือนกัน คือลดจาก 5 หรือ 2.5 เหมือนกันแต่เมื่อก่อนเนี่ยให้อยู่ภายใน 12 เดือนแต่นี่เขาเพิ่มอีกระยะเวลาให้เป็น 24 เดือนคือ 24 เดือนก่อนที่จะมาแข่งเนี่ย เทสโทสเตอโรนของคุณต้องอยู่แค่ 2.5 ก็คือใช้มาตรฐานนี้ดูเหมือนจะเป็นมาตรฐานกลางเลย แต่อีกองค์กรหนึ่งที่ใช้กฎเหล็กเลยนะฮะก็คือรักบี้ เขาคือไม่ให้เลยนะเขาใช้คำว่าตอนนี้นะ currently ห้ามแข่งกับผู้หญิง ห้ามเลยนะครับ ส่วนของผู้หญิงที่แปลงเพศเป็นผู้ชายถ้าคุณไปแปลงเพศแล้วแต่ยังไม่ take ฮอร์โมนคือรูปร่างยังเป็นผู้หญิงอยู่แต่ยังไม่ได้ใส่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ทำเป็นผู้ชายก็ยังแข่งได้แต่เมื่อใดคุณใช้เทสโทสเตอโรนแล้วผู้หญิงที่แปลงเพศเป็นผู้ชายก็แข่งกับผู้หญิงไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งเขาให้เหตุผลว่าไอ้กรณีที่สตรีข้ามเพศหรือผู้ชายที่แปลงผู้หญิง ไม่ควรมาแข่งรักบี้กับผู้หญิงเพราะเขามองเรื่องความได้เปรียบทางสรีระและป้องกันการบาดเจ็บด้วยนะเพราะต้องยอมรับว่าธรรมชาติของกีฬารักบี้เนี่ยมันมีกระทบกระทั่งกันเยอะมากนะเขาเลยมองว่าอันนี้อันตรายอันนี้คือตามที่ IOC บอกเลยคือแต่ละกีฬาเนี่ยเขาต้องมองไม่เหมือนกันครับธรรมชาติของกีฬาแต่ชนิดไม่เหมือนกันก็เลยให้ไปคิดนโยบายกันมาเองอย่างรักบี้ก็ใช้กฎเหล็กว่าสตรีข้ามเพศแข่งกับผู้หญิงไม่ได้นะครับเพราะมันอันตราย